ถ่ายรูปให้พี่หน่อยสิ พี่มีของที่ระลึกจะให้
bigbike อย่างเงี้ยขับหลายอันเลย
น้องผู้ชายอ่ะมานี่คนนึงดิ เอาไปใส่ หนูช่วยเรียกคนนั้นให้หน่อยดิ กลับบ้านดีๆครับ ครับผมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peace Race นะครับ ช่องนี้ไม่จำกัดความเร็ว ใครอยากให้ขับเร็วก็ขับได้ภูเก็ตช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกแดดออกกันเป็นว่าเล่นเลยใช่ไหมวันนี้แดดออกก็เลยเอารถมาขับได้ ไบเกอร์ใจงามกลับมาแล้วนะท่านผู้ชม วันนี้เรามีกิจกรรมเล็กน้อยไปร่วมสนุกกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะถือเป็นสินน้ำใจเล็กน้อยจาก Peace Race แล้วกันจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ โหรถติดมากเลย ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ นึกว่าติดอะไร ติดรถแก๊ส กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือน้องๆนักเรียนนะครับสำหรับผมผมว่าเป็นเป้าหมายที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดแล้วในบรรดา ผู้คนทั่วไปที่เราไม่รู้จักเนาะไอเราก็มีนิสัยชอบคุยกับคนแปลกหน้าด้วย โอ้โหมุดไม่ได้อะเกรงใจคนข้างหลังมากเลยรถเรามันกระจกกว้างพับกระจกขับก็รู้สึกไม่เป็นตัวเองเท่าไหร่ถอดกระจกก็ไม่ใช่แนวเราอีกไปไม่ได้แล้วแหละ อ่ะลองดูสักหน่อย อะจึบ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  อะจึบอะจึบ เฮ้ยนิดเดียว อะจึบอะจึบอะจึบ หลบไปคนที่เขาไปได้ดีกว่า เราไปไม่ได้เราไม่ขวางทางคนอื่นเขา
Okay.
โอ้ดับ เฮ้ย ทำไมไม่ข้ามทางม้าลายล่ะหนูสะพานลอยก็มี น้องผู้หญิงคนนั้นแล้วกันน้องครับถ่ายรูปให้พี่หน่อยสิถ่ายไงก็ได้
ถ่ายรูป
เอาเท่าที่หนูแบบชอบเลย แนวไหนก็ได้ แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลย
ต้องถ่ายแนวตั้ง
ยังไงก็ได้ ขอดูหน่อย
น่าน่าลองดูก่อนนะคะ
โอ้ยโอ้ยเท่อะ
หลายๆรูปเลยไหม
ได้แล้วดูดีแล้วชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหนูหนูชื่อไอ
น้องอายไหนๆก็ช่วยพี่ถ่ายรูป พี่มีของที่ระลึกจะให้น่าจะเหมาะกับหนู
อันนี้เป็นเสื้อเอ้ยของค่ะ
ใช่ น่าจะใส่ได้เนาะ มันเป็นไซส์ S ใช่จ้ะ
จริงเหรอ
อืมปกติชอบวงการ bigbike อะไรอย่างงี้ไหม
ชอบชอบหนูอะชอบดูแบบเวลาหนูไปที่อื่นใช่ไหมแล้วจะแบบมี bigbike อย่างเงี้ยขับหลายอันเลย
อ่า
ก็ดูใครแข่งรถ
มีรถที่รู้จักไหม
ไม่หนูดูอย่างดี
อันนี้รถยี่ห้ออะไร อยากถ่ายรูปกับรถไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ <laughs> เขินเหรอไม่ต้องเขินถ่ายได้ ถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้ ขอบคุณมาก เอ้า <laughs> แล้วพี่จะตามไปเก็บรูปได้ที่ไหนอ่ะ แล้วพี่จะตามไปเอารูปได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่เก็บไว้เองเก็บไว้เป็นความทรงจำเฉย
อ๋อพี่ก็อยากเห็นรูปพี่ไง <laughs>
Goodbye.
น้องน่ารักมากอ่ะ <laughs> น้องเองก็เป็นคนชอบ bigbike อยู่แล้วด้วยถ้าเห็นน้องโพสต์รูปหรือว่า story อะไรก็แชร์มาให้ผมดูได้นะ อยากเห็น ให้หนุ่มๆบ้างได้ไหมเนี่ยมีหนุ่มๆบ้างไหมอ่ะ อ่าเรียกใช่ไหมมาน้องน้องผู้ชายอ่ะมานี่คนนึงดิน้องผู้ชายน้องผู้ชายมานี่คนนึงน้องถ่ายรูปให้พี่หน่อย
ได้ได้พี่ได้เห็นรถกับ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
หนึ่งสองสาม ครับ
ดูหน่อยโอเคสวยอยู่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเกตครับ
เกตไหนๆก็ถ่ายรูปไปพี่พี่มีของจะให้ที่ระลึกอ่ะ เอาไว้ใส่ โอเคกลับบ้านให้ดีเลิกเรียนแล้วเหรอ โอเค เจอกันเจอกัน <laughs> ได้ไปแล้วอีกหนึ่งเป้าหมายแจกทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะไม่เกี่ยงเพศนะมีคนชอบว่าเราอะว่าเราให้แต่ผู้หญิงอะ เนี่ยผู้ชายก็ได้แล้ว ใครดีนะใครดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ไม่ร้อนด้วย น้องครับน้องชายน้องชายน้องชาย
A few moments later.
หนูช่วยเรียกคนนั้นให้หน่อยดิน้องชายช่วยถ่ายรูปให้พี่หน่อยได้ไหมถ่ายยังไงก็ได้ ดูหน่อยมานี่ก่อนไหนๆช่วยพี่ถ่ายรูปฮะอ่ะพี่ให้ ครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรนะ เบิร์ด เฟิร์สอ๋อโอเคน้องเฟิร์สจะกลับบ้านแล้วเหรอกลับบ้านดีๆครับครับผมครับ โอ้แดดแยงตามาก วันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับน้องๆที่ได้ของจากพี่ไปก็ เป็นน้องๆนักเรียนเนาะยังไงก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับเอาเสื้อไปใส่เท่ๆกันเลย วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแนวๆแบบนี้นะ จะสรรหาคอนเทนต์มาทำให้ได้ดูกันเรื่อยๆเนาะ <sighs> รถติด ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจเย็น ชนตูดกันซะละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไปไม่ได้ อยากไปอย่างเขาบ้างแต่ทำไม่ได้ <laughs> ลองดูไหมลองดูเนาะ ได้ไหมเนี่ย เอ้าโธ่ จะออกก็ไม่บอก โหรถติดมาก โอเคผ่านแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนครับ
Girls with their nails done.